สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ถ้าใครกดแล้วขอให้ร่ำให้รวยตลอดไปครับสำหรับวันนี้เองครับ แอดมินจะพาทุกท่านไปฟังเสียงคอมเมนต์จากแฟนมวยครับ ถ้าเกิดว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าปีนเวทขึ้นไป เนื่องจากเจ้าตัวก็บอกอยู่แล้วครับว่ารุ่นฟลายเวทณตอนนี้หมดความท้าทายใหม่ๆแล้วครับ และเจ้าตัวก็พร้อมขยับเวทขึ้นไปรุ่นแบนตัมเวทเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆครับ และในวันนี้เองครับก็เป็นการประกบคู่ระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าที่ต้องเจอกับทางด้านเคียมรันนาบาติครับ เรียกได้ว่าสำหรับคู่นี้เองครับ ถ้าเกิดว่าได้เจอกันน่าจะเป็นคู่ที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ เราไม่ต้องพูดมากทำเพลงครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากแฟนมวย ว่ามีทัศนคติอย่างไร ถ้าเกิดว่าได้ประชันกันจริงๆครับ มาในคอมเมนต์ที่หนึ่งบอกว่า เมื่อสุดยอดมาเจอกัน มันคือความฝันของท่านผู้ชม จัดไปครับสำหรับคู่นี้ครับ ท่านต่อมาก็บอกว่าเขาแกร่งเราก็สุดยอด พบกันคงจะดุและก็เด็ดน่าดูครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าไม่กล้าฟันธงครับ ว่าใครจะชนะถ้าเกิดว่าเจอกัน เพราะฝั่งเขาก็ใช่ย่อยนะครับ ของเราก็มีครบ สู้สู้ซุปเปอร์เล็กให้กำลังใจครับผม ท่านต่อมาครับบอกว่าซุปเปอร์เล็กมีหนาวแน่งานนี้ถ้าปีนเวทบอสชาตรี จับเจอนาบติ สนุกลุมพินีเดือด ทะลุประหลอดแตกครับ บอกเลยว่าว้าวแน่นอนครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าที่เคียมรันนาบติชนะมามีแต่ขาลงและกำลังจะเก่งขึ้นทั้งสิ้นครับ นาทีนี้ถ้าเกิดว่าเจอซุปเปอร์เล็กชกห้ายกไม่ตายเขาพิการครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าเราได้หนักได้แรงอาวุธครบ เขาได้เร็วคมออกหมัดได้แม่นยำเตะไม่อยู่ไล่ไม่ทันเสร็จเขานะครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอลูกหนักๆก็ยุบจากนั้นความเร็วก็ลดลงครับ จะเหมือนกับนักชกญี่ปุ่นที่โดนซุปเปอร์เล็กจัดการมาครับสำหรับเคียมรันครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าต้องกติกามวยไทยนะครับซุปเปอร์เล็กถึงจะแสดงความโหดเต็มพิกัดศอกคืออาวุธที่ต่างชาติเกรงกลัว แต่ถ้าไม่มีวัดกันที่จังหวะและก็ร่างกายครับสำหรับคู่นี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าไม่ว่าจะไวแค่ไหนครับ ก็ยังมั่นใจแข้งขวากับศอกบินของซุปเปอร์เล็กไล่ต้อนเอาอยู่แน่ๆครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าเคียมรันนาบติ นักมวยไทย ชาวต่างชาติที่น่าจับตามอง เขามีความรวดเร็ว อาวุธครบเครื่องหลากหลายและก็รุนแรง ความไวของเขาจะทำให้คู่ต่อสู้ปวดหัว เขาไม่รอโอกาสในการออกอาวุธ แต่เขาจะสร้างโอกาสให้ตัวเองครับสำหรับเคียมรันคนนี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าถ้าซุปเปอร์เล็กไม่ปล่อยให้เขาเข้ามาทิ่มลำตัวแบบที่เจอกับทาเครุในยกที่สามโอกาสแพ้นั้นคงไม่มีครับแต่ต้องเล่นวงนอกด้วยอาวุธยาวๆแบบตะวันฉายรับรองว่าโอกาสชนะน็อกมีสูงมากๆครับ ท่านต่อมาบอกว่าสำหรับคู่นี้ถ้าเกิดว่าเจอกันอ่วมแข้งเช่นเดิมครับสมองมวยในความคิดเห็นส่วนตัวซุปเปอร์เล็กเอาอยู่ผมคิดว่าซุปเปอร์เล็กแก้ทางมวยมาสู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าสู้เขาไม่ได้หรอกครับเพราะเขาไม่ยืนแลกแถมไวอีกต่างหากครับอาวุธเยอะไม่แพ้คะแนนก็อาจถูกน็อกได้ครับสำหรับงานนี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าความเร็วการออกหมัดเรายังแพ้เขาอยู่นะครับอีกอย่างเราหลบหมัดไม่เป็นครับการหมัดเขาได้เราชนะแน่นอนครับ ท่านต่อมาบอกว่าเขาก็ว่าเขาเก่งเราก็ว่าของเราเก่งและก็น็อกมวยไทยมาหลายคนแต่ไม่ใช่ทุกคนไม่ลองไม่รู้จัดไปค่ะรอชมนะคะ ท่านต่อมาครับบอกว่าส่วนตัวมองว่าซุปเปอร์เล็กจะปราบนักชกรายนี้ได้เพราะเขารู้วิธีที่จะเอาชนะนักชกทรงนี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่ารอดูครับสมน้ำสมเนื้อแต่ไม่ควรประมาทนักชกชาวต่างชาตินะครับทุกวันนี้นักมวยชาวต่างชาติพัฒนาฝีมือเก่งกว่ามวยไทยต้นตำรับไปหลายคนแล้วครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าซุปเปอร์เล็กโดนเคียมรันล่อเป้าอีกคนครับเคียมรันได้เปรียบใหญ่ด้วยครับถ้าเกิดว่าเจอกันครับ ก็ถือว่าจบไปแล้วครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนมวยหรือทัศนคตินั่นเองครับเรียกได้ว่ามีความคิดเห็นแตกต่างกันไปจริงๆครับแต่ถ้าเกิดว่าไฟใหญ่แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆครับถึงแม้ว่าทางด้านเคียมรันนั้นจะยังไม่ได้สัญญาวันใหญ่แต่หลังจากชกไฟล่าสุดจบลงไปครับเรียกได้ว่าแฟนมวยส่วนใหญ่นั้นก็ถือว่ายอมรับยกนิ้วให้เลยครับสำหรับทักษะการชกของเขาครับเรียกได้ว่ายี่สิบไฟไร้พ่ายถือว่าไร้อคติจริงๆครับแล้ววันนี้ก็หมดเวลาเวลาหมดครับแอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ